ถ้าคุณอยากไปกับฉันเนี่ย มาที่บริษัท เจ ที พี นะ
ผู้จัดการคะ นี่เป็นเอกสารของคนที่มาสมัครงานวันนี้ทั้งหมดค่ะ
คนนี้แหละ รับเข้าทำงานได้เลย
ที่รัก คุณนี่สุดยอดไปเลยอะบริษัท เจ ที พี รับฉันเข้าทำงานแล้วนะ
ผมเหรอ แต่เรซูเม่ยังอยู่นี่อยู่เลยนะ
เดี๋ยวนะ ไฟ ใส่สูทแล้วจำแทบไม่ได้เลยอะ แต่ถึงคุณจะแต่งตัวดูดีแค่ไหน ฉันก็ยังได้กลิ่นความจนของคุณอยู่ดี
ไม่ได้เจอกันตั้งสามปี เดี๋ยวนี้ปากแซ่บขึ้นเยอะเลยเนาะ
นี่ ช่างมันเถอะ ฉันไม่อยากมาเรียกร้องอะไรจากคุณอะเพราะว่าตอนนี้ฉันได้เป็นพนักงานบริษัท เจ ที พี คนส่งของอย่างคุณ ระวังโดนรปภลากตัวออกไป
นี่คุณเป็นใครฮะ เข้ามาได้ไงอ่ะ
โอ๊ยนี่ ทำไมฉันจะเข้าไม่ได้ ฉันเป็นพนักงานที่นี่
ถ้าคุณเป็นพนักงานใหม่เนี่ย คุณต้องทำบัตรก่อนนะฮะ ส่วนถ้าคุณไม่มีบัตรเนี่ย คุณต้องโทรให้คนที่รู้จักมารับนะฮะ เอ่อผู้จัดการไฟครับ เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะครับ
ผู้จัดการไฟคะ บริษัท เก้าเก้าหนึ่ง เขาบอกว่าโครงการนี้เนี่ยใครดีใครได้นะคะ แต่ว่านอกจากผู้จัดการแล้วเนี่ยจะมีใครสามารถทำได้อีกหรือเปล่าคะ
ฉันค่ะ ฉันทำได้
พนักงานใหม่เขาอยากลองอะ ก็ให้โอกาสเขาหน่อยแล้วกัน
นี่เป็นข้อมูลของโครงการทั้งหมดนะคะ
คุณไฟคะ ถ้าโครงการนี้ฉันทำสำเร็จ ตำแหน่งผู้จัดการของคุณ ฉันไม่รับประกันนะคะ
คุณแพทริกครับ เดี๋ยวผมรีบเข้าไปคุยเรื่องโครงการเก้าเก้าหนึ่งกับคุณเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
ท่านประธานคะ กาแฟค่ะ
คุณมีอะไรก็รีบพูดมาดีกว่า
คือเรื่องโครงการ เก้าเก้าหนึ่ง ฉันอยากจะรบกวนท่านหน่อยอะค่ะ ผู้จัดการไฟแต่ก่อนเขาเป็นแค่คนส่งอาหาร ฉันว่าเขาไม่เหมาะที่จะทำโครงการนี้หรอกค่ะ ถ้าท่านเลือกฉัน ท่านจะให้ฉันทำอะไร ฉันทำได้หมดเลยนะคะ
ไม่เลวนะครับ ผมว่าคุณก็มีความคิดที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย
และนี่ก็คือแผนงานทั้งหมดของฉันค่ะ
เอ่อเดี๋ยวก่อนนะคะทำไมแผนงานคุณมัน
ได้โปรดให้ความเชื่อใจแผนงานฉันด้วยนะคะ
หรือจะลองฟังแผนงานของผมดีครับ
แผนงานนี้ดีนะครับ ผมชอบ
ท่านประธานคะ ไหนท่านบอกว่าจะร่วมงานกับฉันไงคะ
โทษนะครับ ผมไปรับปากกับคุณตอนไหน
แต่ท่านบอกว่าฉันมีความคิดที่ดีไงคะ
ใช่ครับ ผมบอกว่าคุณมีความคิดที่ดี แต่คุณก็รู้นี่ครับ ว่าแผนงานนี้คุณไฟต้องเอามาส่งให้ผมก่อน คนอะไรเนี่ยกล้าแย่งผลงานเจ้านายตัวเอง อ๋อ แล้วคุณก็บอกผมด้วยนี่ ว่าถ้าคุณได้งานเนี้ย คุณจะยอมทำทุกอย่างให้
แต่ว่าไฟเขาเป็นคนส่งอาหารจริงนะคะ แล้วฉันก็เป็นถึงนักศึกษาระดับปริญญา ยังไงอ่ะ ฉันก็มีความรู้ความสามารถมากกว่า
เอาจริงๆผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณกำลังมีแผนอะไรอยู่ คุณไฟครับ อันนี้เป็นคลิปหลักฐานตอนที่เธอไปต่อรองเรื่องแผนงานกับผม ยังไงคุยกันเองนะครับ
เยลลี่ คุณจะทำอะไรอ่ะ ไม่คิดถึงผลที่ตามมาหน่อยเหรอ นี่คุณไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าท่านประธานอ่ะ ก็เคยเป็นคนส่งอาหารมาก่อน
ฮะ ฝากไว้ก่อนเถอะ อะไรของคุณอีกเนี่ย
คุณแอบผู้บริหารไปพบลูกค้าแบบส่วนตัว แถมยังเอาข้อมูลของบริษัทออกไปเผยแพร่อีก นอกจากจะโดนไล่ออกแล้วเนี่ย คุณยังต้องไปสอบปากคำกับตำรวจอีกนะ แต่ถ้าคุณอยากออกจากห้องนี้แล้วก็ ขอโทษผมก่อนสิ
ไฟ คุณอย่าได้ใจไปหน่อยเลย คุณกล้าเล่นกับฉันแบบนี้เหรอ คุณรู้ไหมว่าฉันเข้ามาทำงานที่บริษัทนี้ได้ยังไง ถ้าแฟนฉันมา คุณได้หนาวแน่
แน่จริงก็เรียกเข้ามาสิ
คุณรอเลย ฉันว่าคุณได้ตกงานอีกแน่ๆ แล้วก็กลับไปเป็นคนส่งอาหารเหมือนเดิม
พอได้ละ เดี๋ยวผมตามให้
ผู้จัดการครับผมขอโทษนะครับ
ที่รักคะ
นี่ หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณไม่รู้หรอว่าเขาเป็นใครแม้แต่ธุรกิจของครอบครัวผมเนี่ยก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากคุณไฟ นี่ยังมีหน้าไปขู่เขาอีกเหรอ
คุณไม่ได้เป็นคนพาฉันมาทำงานที่นี่หรอคะ คุณเป็นถึงผู้บริหารไม่ใช่หรอ
คนที่ให้คุณเข้ามา เป็นผมต่างหากล่ะ
ผู้หญิงไร้สมองอย่างเธอเนี่ยสักวันจะพาผมซวยไปหมด เราเลิกกันเถอะ คุณไฟผมขอโทษนะครับ
ไฟฉันผิดไปแล้วอ่ะฉันรักคุณมากเลยนะคะฉันรู้สึกผิดแล้วจริงๆอ่ะ ถ้ารอบนี้คุณปล่อยฉันไป เดี๋ยวฉันจะให้คุณกลับมาคบกับฉันเหมือนเดิมนะคะ
ตื่นได้แล้ว ฐานะคุณกับผมอะมันต่างกัน คุณเป็นถึงนักศึกษาปริญญา จะมาคู่ควรกับผู้จัดการบริษัทอย่างผมได้ยังไงล่ะ
เรียบร้อยหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ ที่รัก
นี้เธอจำเอาไว้ วันที่คนอย่างฉันนั้นเดินไปถึงที่เคยได้ฝันแล้วเธอจะไม่มีค่ากับฉันจะเป็นแค่ลมที่พัดแล้วผ่านไป
ทำไมเกมมันได้แค่นี้บัตเทอร์
แล้วทำไมทำไมพ่อไม่ไปสนใจงานของพ่ออะเดือนหนึ่งแค่หมื่นห้า ผมอายเพื่อนมากแล้วจะให้ผมพูดอะไรพ่อทำไม่มีเงินไม่มีความรู้ ทำไมต้องให้ผมไปเที่ยวกับเพื่อนคนอื่นด้วยล่ะ เฮ้ยน่าเบื่อจริงๆหลบไป
บัตเทอร์ ยังหัวเราะอีกเหรอไข่มุก นี่ไงลูกที่จะสอนมาเองกับมืออ่ะเป็นไง สุขสันต์วันเกิดนะบัตเทอร์พ่อซื้อเค้กวันเกิดให้หนูชอบไหม
โอ้ยผมบอกแล้วไงจะกินเค้กสตรอเบอรี่ พ่อยังจะซื้อรสอื่นมาอีกสมองพ่อมีปัญหาใช่ปะ หรือว่าไม่มีสมองกันแน่
บัตเทอร์ลูกเป็นบ้าอะไรเนี่ยพูดจาดีๆหน่อยไม่ได้ไง
นี่คุณคุณจะไปเรียกร้องอะไรกับลูกอะฮะ มาเถอะลูกเดี๋ยวแม่ไปซื้อมาให้ใหม่นะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ดูลูกสะใภ้แม่สิ อะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ได้แล้วตอนนี้เป็นไงนับวันที่ใสยิ่งเหมือนแม่ขึ้นทุกวัน เหมือนคนโบราณเขาบอกไว้เลย แต่งงานกับภรรยาที่ไม่ได้เอาไหนเนี่ยครอบครัวก็ไม่มีความสุขหรอก
เฮ้ยแคนดี้พ่อขอโทษพ่อไม่ได้ตั้งใจทำหกใส่เสื้อลูกนะ
ไม่เป็นไรค่ะพ่อแต่หนูไปซักเองวันนี้วันเกิดบัตเทอร์ทุกคนมีความสุขนะคะ
โอ้โห พี่สะใภ้นี่เลี้ยงลูกเก่งจริงเลยนะ เด็กแบบนี้ไปไหนใครก็ชอบ ไม่เหมือนบัตเทอร์เลยไปฝึกนิสัยจากแม่มาตอนไหนก็ไม่รู้
ผมฝึกมาก็จริงแต่ผมไม่ได้ฝึกจากแม่หรอกฝึกมาจากพ่อต่างหาก
ฝึกจากพ่องั้นเหรอ
ใช่ ถ้าไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใครอ่ะวันๆแกเอาแต่บ่นไข่มุกอะเหรอ ดูอย่างไฟที่เขาทำดีกับตั๊กสิ เราจะทำอะไรอย่าลืมนะว่าลูกๆเนี่ยคอยดูอยู่
นี่ข้อไหนที่หนูไม่เข้าใจอ่ะให้ถาม ChatGPT ดูนะเดี๋ยวก็ได้คำตอบละ
ที่รัก ฉันขอโทษนะ ฉันอะซักผ้ารวมกันสีมันก็เลยตกแบบนี้คือฉันลืมอะ
ทำไมเรื่องแค่นี้ถึงทำไม่ได้อ่ะ แต่สีแบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะ ใช่ไหมแคดดี้ดูสิแม่ทำเสื้อสีใหม่ให้พ่อด้วยสวยไหม ไม่เป็นไรหรอกครับมานั่งก่อนนั่งก่อน นั่ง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  อ่ะกินผลไม้นี่ก่อนผมล้างมาให้ละ
คุณ แต่ว่าเสื้อเชิ้ตตัวนี้เนี่ย คุณต้องใส่พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วนี่คุณไม่โกรธฉันหรือไง
โกรธไปมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะการโกรธไม่ได้แก้ไขปัญหาได้สักหน่อย
ผลการเรียนของบัตเทอร์เนี่ยแย่ลงเรื่อยๆเลยนะคะ ครูแนะนำให้พ่อกับแม่เนี่ยใส่ใจบัตเทอร์ให้มากกว่านี้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะคุณครู พวกเราจะสนใจลูกมากกว่านี้ค่ะ
เสร็จยังเนี่ย รอโคตรนานเลยร้อนก็ร้อนกุญแจรถมา
หนูลืมกระเป๋าไว้ที่ห้องพักครูค่ะ
โอ้ยสมองวันๆคิดอะไรบ้างเนี่ยหรือไม่มีสมอง นี่บัตเทอร์ต่อไปถ้าลูกมีเมียเนี่ยอย่าหาเมียแบบแม่นะ โคตรซวยเลย อ่ะแล้วยืนเอ๋ออยู่ทำไมล่ะรีบไปเอามาสิ อะไรวะ โอ้ย ทำไมลูกโง่อย่างนี้เนี่ยสอนเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจสักที
ก็ที่พ่อสอนอ่ะมันผิด
อ้าว พี่ตั๊กทำไมเล่นแต่มือถือไม่สอนลูกทำการบ้านอ่ะ
อ๋อ พอดีว่าพี่เนี่ยกำลังค้นหาข้อที่พี่ทำไม่เป็นอะตอนที่เรายังเด็กเนี่ยเทคโนโลยียังเข้าไม่ถึง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีทั้ง เอ ไอ มีทั้ง ChatGPT จากที่เราจะบังคับให้ลูกไม่เล่นโทรศัพท์เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นสอนวิธีใช้ที่เป็นประโยชน์กับเขาดีกว่า แล้วผู้ปกครองอย่างเราเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาด้วย
ดีมากเลยพี่ตั๊ก นี่บัตเทอร์ลูก เราก็ต้องทำแบบนี้บ้างนะลูกนะ
ที่รักชาที่จะส่งให้ผู้จัดการอ่ะคุณได้ซื้อยัง
ชาเหรอ ฉันลืมเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวฉันจะรีบไปซื้อตอนนี้เลยนะ
ไม่ต้องแล้ว คือ ผมลืมไปอ่ะว่าผู้จัดการเขาไม่กินชาดีนะที่คุณยังไม่ได้ซื้ออ่ะ
แย่แล้วอะ หนูลืมชาร์จโน้ตบุ๊กไว้พี่อะ หนูขอโทษนะพี่โอโซนหนูลืมจริงๆอะ
โอ้ย ฉันนี่โคตรเบื่อกับเธอจริงๆเลยคบกันมาตั้งหลายปีเนี่ย ทำอะไรเป็นบ้างฮะนอกจากขอตังค์เนี่ย
นีโอโซน เหลือเวลาอีกตั้งสามชั่วโมงอ่ะชาร์จตอนนี้ก็ยังทันอย่าไปว่าไข่มุกเขาเลย
โอ้ยไม่ได้หรอกพี่เรื่องนี้นะสำคัญมากถ้าผมไม่สอนเขาตอนนี้เนี่ยครั้งต่อไปก็มีอีก โคตรน่ารำคาญเลย
พ่อทำกับแม่แบบนั้นทำไมผมจะทำกับพ่อไม่ได้
ที่หลานพูดก็ถูกนะ คนที่ต้องโดนสั่งสอนน่ะก็คือแกไม่ใช่บัตเทอร์ ตัวอย่างที่ดีเนี่ยมีค่ามากกว่าคำสอน พ่อรักแม่แม่รักลูกแล้วลูกเนี่ยก็จะมารักเราแบบนี้ครอบครัวจะมีความสุขความเจริญนะ
เวลาที่เราเจอปัญหาเนี่ย สิ่งแรกที่เราควรจะทำก็คือหาวิธีแก้ปัญหาให้ได้ก่อน ไม่ใช่การบ่นด่าหรือว่าใส่อารมณ์เป็นอย่างเดียว เราแต่งงานกันแล้วเนี่ยอย่ามัวแต่จับผิดกันต้องช่วยเหลือกันด้วย
โอโซน อย่าให้เมียผิดหวังในตัวเรา จนเกิดเป็นความเบื่อหน่ายล่ะ ถึงตอนนั้นแกนั่นแหละจะเสียใจ
พี่โอโซน คือว่าหนูมีอะไรจะบอกอะ คือหนูไปที่ร้านเค้กมาแล้วคนมันเยอะมาก หนูก็เลยโดนชนจนเค้กมันเละค่ะ
ไปแล้วสิ
ไม่เป็นไรหรอกแค่เค้กเองกินได้อยู่แล้วนะ นี่ โชคดีนะที่เป็นหนูอ่ะถ้าเป็นพี่เนี่ยทำล่วงเละไปแล้ว
ทำไมอยู่ๆพี่ถึงทำตัวแปลกๆอะ
แปลก แต่น่ารักใช่ไหมล่ะ นี่พี่สาบานเลยนะว่าพี่จะไม่ใช้อารมณ์กับหนูอีกแล้ว ให้บัตเทอร์เป็นพยานได้เลย
ไม่ต้องห่วงครับแม่ เดี๋ยวผมช่วยจัดการพ่อเอง